อู้ขาด อู้ขาดนะครับ อู้เสียดายมากเลยนะ สายขาดนะครับ อู้เบรกตึงเกินหรือเปล่าวะเนี่ย เบรกตึงเกินหรือเปล่าวะ สายขาดเลยนะ เบรกก็ไม่ตึงนะครับ เบรกก็ไม่แน่นนะครับ ขาดเลยนะ โอ้ยเสียดายนะครับ ว่าจะมาเจิมรอกนะ ซีเซอร์นะครับ กัดเจ้านี่นะ หนอนยางสไปนะ อุ้ยเสียดายมากเลย กัดหนอนยางสไปนะครับ โอ้ยเสียดาย หนอนยางสไปสีเขียวนะ หมดไปแล้วนะครับสีเขียว นี่นะตัวนี้มันปากฉีกนะ กัดหนอนยางสไปตัวนี้นะ สีนี้นะครับ ขาดเลยนะ เสียดายมากเลยนะชะโดแน่เลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตะกร้าไว้ให้นะ หนอนยางสไป ไม่ได้ส่งสายเลยนะครับเมื่อกี้กัดแล้ววัดตึงมือเลย ขาดน่าจะ กัดแล้วมันน่าจะย้อนนะ เสียดายเลยนะครับ ว่าจะเจิมรอกใหม่สักหน่อย <laughs> รอกซีเซอร์นะ รอบเจ็ดนะครับเหยื่อ action ดีมากนะตีผิวน้ำนะครับรอบเจ็ด ปลากัดเลย เสียดาย เดี๋ยวไปต่อต่อผูกกิ๊บต่อสายใหม่ก่อน